สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเหมือนเดิมนะครับ เจอกันกับผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็วันนี้มาคัดฟุตบอลให้วันเสาร์นะครับ เน้นๆเนื้อเนื้อเสาร์ที่ เจ็ด มกราคมนะครับ ก็ฟุตบอลเพียบนะครับ ทั้ง เอฟ เอ ครับ กัลโช่เซเรียอากลับมาเตะแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จัดไป สาม ทีม แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครชอบคอนเทนต์ของผมสนนะ แล้วก็เรียกได้ว่าติดตามเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องทางบอลด้วยนะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีแฟนบอกแฟนนะครับ ทางบอลภาษาไทยนะครับทอทหารสระอางองู บอใบไม้อ่างลอลิงนะครับ ทางบอลทั้งใน Facebook ใน YouTube แล้วก็ TikTok กดติดตามและกดแชร์คอนเทนต์ให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยสามคู่ คู่แรกมองไปที่ เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับ เกมเวลาตีหนึ่ง เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เจอนิวคาสเซิลคู่นี้เนี่ยชัดเจนนะครับว่าทางด้านเชฟเวนเนี่ยอยู่ลีกวัน ถึงแม้จะฟอร์มดีในลีกวัน แต่ว่าเหมือนเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ชั่วโมงนี้ผมว่านิวคาสเซิลกำลังโหดนะครับ นัดที่แล้วได้ดูเต็มๆเล่นกับอาร์เซนอล เกมรับโคตรเหนียว แล้วก็เกมรุกก็วูบวาบ ถึงแม้เกมนี้เนี่ยนิวคาสเซิลอาจจะมีหมุนเวียนสลับใช้พวกผู้เล่นตัวสำรองลง แต่ผมว่าเกรดยังดีกว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เยอะนะครับ วันนี้ชนะแน่เพื่อที่จะไม่ต้อง replay นะ เอฟ เอ คัพตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเสมอก็ยังมีนัด replay นะครับ ก็คู่นี้เชียร์นิวคาสเซิลนะครับ ผมว่าหนึ่งประตูมีได้ชนะได้อยู่ที่ว่ายิงขาดหรือเปล่า คู่นี้เชียร์นิวคาสเซิลนะครับ ส่วนคู่สองเนี่ยไปดูที่เซเรียอาอิตาลีนะครับ เวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างยูเวนตุสกับอูดิเนเซ่ ยูเว่เนี่ยอันดับในตารางดีก็จริงนะ อันดับสามมีสามสิบสี่แต้ม ส่วนอูดิอันดับแปดมียี่สิบห้าแต้ม แต่ผมมองว่ายูเว่มันกำลังเจอภาพลวงตานะครับ นัดที่แล้วเนี่ยดูเต็มๆเลย ชนะเคโมเนเซ่ก็จริง แต่ว่าได้ฟรีคิกจากอาคาดิอุสมิลิกยิงเข้าไปลูกเดียวเลย ชนะ หนึ่งศูนย์ ที่เหลือคือเกมไม่ได้เลยนะครับ เล่นในบ้านวันนี้ก็ไม่ได้เชื่อว่าไม่ได้เหนือกว่าอูดิเนเซ่ผมมองว่าอูดิถึงแม้ดูจะแย่ๆนะที่แล้วเสมอเอมโปลีมา หนึ่งหนึ่ง เนี่ย แต่เกมนี้เนี่ยไม่น่าแพ้ยูเว่นะ และยูเว่ก็แค่ต้องการชนะด้วย ถือว่าต่อน้อยนะครับ ผมให้เชียร์อูดินะ ผมว่าไม่แพ้ หรือถ้าแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวอ่ะ คู่นี้เชียร์อูดิเนเซ่นะครับ ส่วนยูเว่ไปเลย ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ เกมเซเรียอาเหมือนเดิมตีสองสี่สิบห้ามอนซ่าเจออินเตอร์ คู่นี้เนี่ย หลังจากกลับมาเตะหลังบอลโลกเนี่ยผมว่ามอนซ่าไม่ดีเหมือนเดิมนะ นัดที่แล้วถึงแม้เสมอฟิออได้ แต่ก็ ฟิออเล่นไม่ดีนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้น ส่วนอินเตอร์นะที่แล้วถือว่าฟอร์มดีเลยชนะนาโปลีจ่าฝูงมา หนึ่งศูนย์ ดูแล้วยังไงเนี่ยวันนี้มอนซ่าอาจได้เปรียบที่เสียงเชียร์ แต่อินเตอร์ผมว่ากำลังต้องการแต้มนะ วันนี้น่าจะชนะได้ แล้วก็ชนะก็ได้เฮแล้วได้รับซับกันแล้ว ผมว่าน่าเชียร์อินเตอร์ ตอนนี้เนี่ยมีลูกากูจับคู่กับเอดินเชโก้ผมว่าน่ากลัวทั้งคู่นะครับ คู่นี้เชียร์อินเตอร์นะเพราะนั้นสามคู่วันนี้เนี่ยชอบไปที่นิวคาสเซิลนะครับใน เอฟ เอ คัพอังกฤษ ชอบไปที่อูดิเนเซ่นะครับกับทางด้านอินเตอร์มิลานในบอลเซเรียอิตาลีนะก็วันเสาร์ฝากไว้สามทีมนะครับระยะอีกทีนะใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม สิ่งที่เพจเราจะโปรโมทนะครับก็สนับสนุนกันได้วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ